อ้าว เดินผ่านหน้าถือว่าหยาเว้ย
ไม่ได้หยามครับ
ขอโทษยัง
ขอโทษก็ได้ครับ
ไม่รับ
อ้าว
มันขอโทษผมแต่ผมไม่รับ ชกเลยดีกว่า นี่เนี่ยไอเอ๋อ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเออช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไม่ได้ละมีคนขอความช่วยเหลือ แปลงร่าง มาแล้วฮ่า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  แกเสร็จแน่ไอ้คนชั่ว
ช่วยด้วย
ไม่ไหวแล้ววิ่งไม่ทันละต้องบินละโอ้ยหนักเหลือเกินติดพุง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยหยุด
อะไร ไอ้อ้วน หมูแดงเหรอแก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 คนไม่ใช่คนนี้คนนู้น
เฮ้ยเครื่องบิน สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเซนต์โดมินิก จัดให้มีการฉายภาพยนตร์ เรื่อง Superman Returns เพื่อหารายได้สนับสนุนกิจการสมาคม รวมถึงสมทบทุนสนับสนุนกิจกรรมนักเรียนและพัฒนาโรงเรียน ในวันอาทิตย์ที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ณ โรงภาพยนตร์ Grand อี จี วี ไฟว์ สยาม Discovery
The world doesn't need a savior.
ผู้สนใจสามารถสั่งจองได้ในราคาที่นั่งละ สามร้อย บาท และส่งใบตอบรับคืนที่ครูประจำชั้น ภายในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
Bring it on! Now fly.